แฟนๆ แห่แชร์โมเมนต์แม่ลูกสุดน่ารัก ลิซ่า blackpink มาเมืองไทย ควงคุณแม่เดินปากคลองตลาด เรียกว่าเป็นคู่แม่ลูกผูกพันที่แฟนๆ ชื่นชมมาอย่างต่อเนื่องสำหรับลิซ่าและลิสามโนบาล หรือว่าลิซ่า blackpink สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง blackpink จากเกาหลีใต้ กับคุณแม่จิตทิพย์ซึ่งอย่างที่แฟนๆ ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่า คุณแม่จิตทิพย์นั้น ถือว่ามีส่วนสำคัญที่คอย support สนับสนุนลิซ่าในทุกด้าน จนปัจจุบันลูกสาวกลายเป็นศิลปินไอดอลซึ่งเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก และล่าสุดก็มีภาพของน้องลิซ่า blackpink ที่เพิ่งเสร็จขึ้นโชว์ใน World Tour คอนเสิร์ต encore ที่ราชมังคลากีฬาสถาน พร้อมด้วยคุณแม่จิตทิพย์พากันลุยปากคลองตลาดแบบไม่หวั่นต่อสภาพอากาศทั้งร้อนอบอ้าว และอาจมีฝนตกลงมาได้ทุกเมื่อ แถมอย่างที่เห็นว่าลิซ่าซึ่งอยู่ในเสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน และรองเท้าแตะคีบ ก็มาดแมนช่วยคุณแม่หอบหิ้วข้าวของหอบใหญ่ ในลุควันพักผ่อนสบายๆ อย่างน่าชื่นชม โดยจากภาพบางส่วนเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ ซึ่งเป็นแฟนคลับของลิซ่าที่เก็บภาพเหล่านี้มาแชร์ให้กับแฟนๆ งานนี้ก็เลยทำเอาแฟนๆ ที่ชื่นชอบ และชื่นชมเธอคนนี้อยู่แล้ว ก็ยิ่งชื่นชมกันหนักขึ้น เพราะไม่เพียงเพื่อนร่วมวง blackpink ที่บอกว่าเมืองไทยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง แต่เมื่อที่นี่คือบ้านเกิดของลิซ่า blackpink ดังนั้นเมื่อได้กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวลิซ่าจึงใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไป เน้นให้เวลากับครอบครัวมากที่สุด เมื่อมีเวลาได้กลับมาอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ โดยในขณะเดียวกันเหล่า Blink แฟนคลับและชาวเน็ตเอง ก็ชื่นชมพร้อมทั้งขอบคุณแฟนๆ และผู้คนที่ได้พบเจอกับลิซ่าตัวจริงที่ปากคลองตลาด ที่ไม่มีการมากลุ่มรุมล้อมลิซ่าระหว่างไปช่วยคุณแม่ช้อปปิ้งดอกไม้และข้าวของต่างๆ เรียกว่าเป็นการให้พื้นที่และให้เกียรติกับชีวิตส่วนตัวของศิลปินที่รักและชื่นชอบ จนมีการแชร์ภาพอันน่าประทับใจนี้ตามมาอีกมากมาย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ